สวัสดีค่ะ คุณแวว คนสวยรวยแสนล้าน ถ้าเขาอยู่ห้องนี้ช่วยรายงานตัวด้วยนะคะครูวนจะบอกว่าเขานะ สมัครปุ๊บ แล้วเขาเป็นคนหัวไวมากเลยนะคะครูมนให้กรอกใบสมัครอะไรเขาทำไวมากเลย ไม่ต้องสอนอะไรเยอะเลยนะคะ แล้วทีนี้ครูมนเอาเข้าห้องให้ไปเรียนรู้ด้วยกัน โดยการที่ครูมนก็ทำราคาให้เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปคุยกับคนในห้องก่อนเผื่อเพื่อนๆของเราอยากใช้นะคะครูมนก็จะให้สิทธิ์เพื่อนๆในครอบครัวเล็กๆของเราก่อนแล้วค่อยไปขยายในครอบครัวใหญ่นะคะ ทีนี้ แกไปลงนะคะ แป๊บเดียวค่ะ คนนั้นก็รับคนนี้ก็รับโอ้ยขนหัวลุกค่ะ คือแบบว่าเฮ้ยมันรวยงงมันเป็นอย่างนี้นี่เองเขาปรารถนาอะไรคะเพราะว่าเขายิง ad แล้วอะไรแล้วเขาขายไม่ได้นะคะ และเขาปรารถนาจะใช้ชีวิตจะไปเที่ยวนะคะ แต่ของมันยังมีอยู่เขาก็ไม่รู้จะไปเที่ยวยังไงนะคะ ในประมาณนั้นนะคะ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเขาเอาไปลงขายแป๊บเดียวแล้วของเขาเขาขายได้ยอดพอสมควรนะคะครูมนก็ไม่ได้ถามหรอกว่าขายได้เท่าไหร่แต่รู้ว่าเขาขายดีนะคะ เสร็จปุ๊บแล้วเขาก็บอกว่าครูมนเขาจะได้ใช้ชีวิตแล้วนะเขาจะเอาไปเที่ยวค่ะเขาจะเอาเหรียญนี้ไปเที่ยวเขาจะเอา point ไปเที่ยวนะคะ แต่ครูมนบอกว่ามันมีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ถ้าวันนี้เราไม่ได้เอาเงินไปเที่ยว หรือเราจะไปเที่ยวแบ่งเที่ยวด้วยแบ่งเก็บด้วยทำเป็นซิกจาไปเลยค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะ ออมสินค้าออมเราลงไปเลย 10%นะคะ แล้วอีก 10%เอาไว้ใช้ชีวิตไว้เป็นการเรียนรู้ก็ส่งไปอีก 10%เท่ากับว่าสินค้าของเราน่ะทำทุกอย่าง 10% 10% 10% หมดเลยอีกไอ้ 50% ของเราแยกไว้สำหรับครอบครัวนะคะ เรามีสินค้าที่เรามีอยู่ 50% เอาไปลงใน barter เลยนะคะ เสร็จปุ๊บเราตรงนี้ค่ะ เอามาใช้ชีวิตเอามาเที่ยวเอามากิน เอามาเสริมความรู้ค่ะ เพราะในห้องนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายการถ่ายแบบทำรูปปกโปรไฟล์นะคะทำละครสั้นนะคะ point จ่ายได้ค่ะทุกคน เลิศไหมคะ point จ่ายได้ จะไปเที่ยวใช้สถานที่ในการถ่ายทำเราก็ไปเขาใหญ่ค่ะ โดยใช้ point เช่นเดียวกันนะคะ และที่สำคัญเราสามารถหาเพื่อนๆของเรามาเป็นดาราได้ด้วยค่ะว่าเป็นตัวประกอบฉากว่าเป็นดาราเรามาช่วยกันนะคะ เพราะเราจะไปเจอระดับเจ้าของรีสอร์ทอะไรพวกนี้ค่ะ เราได้เจอเขาจริงๆค่ะ และเราบอกว่าหนูขออนุญาตถ่ายทำละครสั้นได้ไหมคะ คุณคิดว่าเขาจะให้เราไหมคะ เขาให้เราอยู่แล้วค่ะ เพราะเรากำลังทำเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคม นะคะคือโบจะทำละครสั้นและทำแบบเพื่อประโยชน์ของสังคมเนาะ โดยการที่ ให้ในแง่คิดนะคะ เย่ๆไปเที่ยวด้วยกันจ้าใช่ค่ะ คุณธัญญาอับสรตื่นเต้นใช่ไหมคะเมื่อวานคุณ ทันอับสรนะคะ ไปขายชุดนอนนะปรืดเดียวนะหมดเกลี้ยงเลยนะคะ หมดเกลี้ยงเลยนะคะครูมนดีใจกับเขาด้วยนะคะ ซึ่งครูมนรู้อยู่แล้วค่ะ ใครขายห้องเนี้ยทุกคน happy หมดแหละนะคะ ใครขายห้องเนี้ยทุกคน happy หมด เพราะเพื่อนๆของเราพร้อมสนับสนุนเราค่ะ วันนี้เราขายให้ใครไม่ได้ เรามาขายใน barter ค่ะ และคนใน barter ต่อให้สินค้าหมดอายุนะคะ แค่มันใช้ได้ค่ะ แค่มันใช้ได้ค่ะว่าเขาซื้อเราค่ะ เขารักเราเขาซื้อเรานะคะ เขาพร้อมสนับสนุนเราเขาเป็นคนดีเราก็เป็นคนดีค่ะเราเป็นมนุษย์มงคลเขาก็เป็นมนุษย์มงคลเช่นกันนะคะโอเคนะคะวันนี้นะคะ Bartersmart คืออะไรนะคะเดี๋ยวครูมนบอกนะคะแป๊บนึง <laughs> Bartersmart คือ แพลตฟอร์มนะคะที่การแลกเปลี่ยนสินค้าด้วย point ค่ะนะคะวันนี้ เรามีกาแฟเราต้องการเมทอก นะคะเราก็เอากาแฟกับเมทอกมาแลกกันนะคะด้วย point เป็นตัวกลางนะคะเช่นวันนี้ ครูมนมีกาแฟครูมนขายกล่องละ590นะคะ4กล่องครูมนขายได้ราคาได้เงินได้ point มา 2,000 กว่าครูมนถือไว้นะคะเสร็จปุ๊บครูมนต้องการเมทอกเพื่อนๆของครูมนเขาขายเมทอก990ใช่ไหมครูมนก็จะได้เมทอกมา2กล่องนะคะเก็บไว้ เอาไว้กินเดี๋ยวเขาก็มาขายอีกค่ะเขาไม่ต้องรีบซื้อนะคะไม่ต้องรีบซื้อเก็บ point ไว้บ้างก็ได้นะคะนะคะ คุณรู้ไหมว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งนะที่อยู่ใน Bartersmart นะคะ ท่านอายุเยอะแล้วแต่ให้ไปดูท่านตอน5ปีก่อนนะคะท่านอ้วนท่านดำแล้วก็ดูแก่นะคะดูแก่เลยนะคะทีนี้ครูมนไปเจอเขาใหม่เนาะไปเจอเขาใหม่เจอครูมนเจอรูปในอดีตก่อนแล้วก็มาเจอเขาใหม่ในวันที่ครูมนได้ไปแกนทาราในวันนั้น ครูมนไปถามก็มีคนถามแกว่า ทำไมหนุ่มขึ้นทำไมหล่อขึ้นท่านบอกว่าท่านเป็นจอมพลนะท่านบอกว่า เขาไม่รู้หรอกไม่ต้องมาถามเขานะว่าอาหารเสริมตัวไหนที่เขากินแล้วเขาหนุ่มขึ้นไม่ต้องไปสนใจว่าอาหารเสริมตัวไหนทุกอันเขากินมันทุกแบรนด์นะคะแบรนด์ไหนเอามาขายเขาซื้อหมดเขาไม่ซีเรียสแต่ว่าเมื่อก่อนคิดเยอะเวลาที่จะจ่ายเงินสดอ่ะเขาจะคิดเยอะสมมติถึงจะดีก็เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะคะแต่พอเป็น point อ่ะ เขาขายเมทอกปุ๊บอุ้ยแกซื้อเลยนะคะแล้วแกก็กินแบบไม่สนใจโลกอ่ะกินแบบอัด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 อุ้ยเขาก็ไปหนุ่มขึ้นเนาะแต่ถามว่าเป็นหนุ่มขึ้นเพราะอะไรหรอสินค้าตัวไหนหรอของแบรนด์อะไรหรอเขาบอกไม่ต้องถามค่ะเขาตอบไม่ได้เขากินมันทุกแบรนด์ใครมาขายอะไรที่เขาต้องการกินเขากินหมดค่ะ <laughs> นะคะไม่ว่าจะแบรนด์นู่นแบรนด์นี้แบรนด์นั้นอ่ะเขากินหมดค่ะนี่แหละคือสังคมของการช่วยเหลือกันนะคะเป็นสังคมที่มีความสุขนะเราได้ใช้ชีวิตก่อนถ้าเกิดตามหลักเลยนะตามหลักยุทธศาสตร์หรือตามหลัก ทุกอย่างเลยอ่ะทุกคนมักจะสำเร็จก่อนและใช้ชีวิตถูกไหมคะทุกคนมักคิดว่าเฮ้ยฉันต้องขายของให้ดีฉันมีเงินเก็บสัก10 ล้านก่อนแล้วฉันจะไปเที่ยวเฮ้ยฉันมีเงินเก็บสัก20 ล้านก่อนฉันจะไปเที่ยวฉันจะใช้ชีวิตฉันจะพาพ่อแม่ฉันไปเที่ยวพ่อแม่ก็บางทีก็รอเราไม่ได้ถูกไหม นะคะสุดยอดเลยค่ะคุณไมค์บอกนะคะทีเนี้ย อันนี้ค่ะ BarterSmart ของเราให้เราได้ใช้ชีวิตก่อนนะคะไม่ต้องสำเร็จก่อนมาใช้ชีวิตก่อนของเหลือใช่ไหมเอามาเอาให้เพื่อนๆเราซื้อไปก่อนแล้วเอา point ไปเที่ยวก่อนนะคะไปชาร์จแบตก่อนไปเที่ยวก่อนนะคะเอา point ไปชาร์จแบตก่อนเก็บเงินสดไว้ไม่ต้องไปลงทุนไม่ต้องไปเปิดบิลอะไรทั้งสิ้นเก็บเงินสดไว้นะคะอันนี้คือ BarterSmart แต่ถ้าทุกคนเจ็บตัวมาแล้วนี่มีของมาแล้วนี่นะคะก็ BarterSmart ช่วยได้อีกนะคะนี่แหละคือ BarterSmart ทุกคนเข้าใจไหมคะ ทุกคนเข้าใจไหมนี่ครูมนแบบมาแบบแชร์ไอเดียแบบล้วนๆนะคะคือไอเดียของครูนะ วันนี้ เราจะมีเพื่อนหลายแบรนด์เลยนะคะแต่ถ้าเราเปิดบิลทำแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งอะ ถามว่าความเป็นเพื่อนอะมันจะมีขีดจำกัดไหมทุกคนคิดว่าความเป็นเพื่อนมันมีขีดจำกัดไหมมีค่ะนะคะเวลาเราทำแบรนด์นี้ เราจะไปซื้อของเพื่อนมันก็กระไรอยู่เนาะ นึกภาพไหมมันก็กระไรอยู่เนาะว่าเฮ้ยฉันทำแบรนด์นี้อยู่อะ ทำไมฉันของฉันไม่ดีเหรอทำไมถึงต้องไปซื้อของเธออะของฉันมันก็ดีอะไอคนนี้ก็ว่าของตัวเองดีไอคนนี้ก็ว่าของตัวเองดีความเป็นเพื่อนมันมีขีดจำกัดและเห็นไหมคะ แต่เมื่อเราอยู่ใน barter อะ เฮ้ยลองเอากาแฟมาแบ่งกันฉันชิมหน่อยสิเธอชิมกาแฟฉันฉันชิมกาแฟเธอ แต่เมื่อวันนี้ฉันรู้แล้วกาแฟของฉันมัน work กว่าของเธอนะเรารู้แหละ เราเพื่อนก็บอกว่ะมันก็จริงนะ ทีนี้เอากาแฟมาขายให้เพื่อนๆของเราแล้วเรามากินกาแฟของเพื่อนกันอะไรแบบอะไรที่ดีที่สุดเราเลือกแบบนั้นเลือกที่ดีที่สุดได้แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราเลือกได้ไหม เราไม่รู้หรอกบางทีเราคิดว่ามันดีที่สุดแต่มันไม่ใช่ที่สุดไงแต่พอเรามาอยู่กับสังคมที่กว้างขึ้นกับสังคมที่เขาเปิดกว้างขึ้นมีทุกแบรนด์อยู่ในนี้นะคะมีทุกแบรนด์อยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็นยาสระผมแชมพูอะไรทุกอย่างนะคะ บำรุงผิวนะคะสครับขัดผิวนะคะ เคราตินนะคะบำรุงผิวอาหารท่านหญิงอาหารท่านชายนะคะ ตัวนั้นตัวนี้นะคะได้ไปทำจมูกนะคะจมูกคลินิกทำศัลยกรรมก็มีนะคะทุกคนนะคะสวัสดีค่ะคุณเมย์นะคะคนสวยรวยแสนล้านชุดของใครหนอนะคะอันนี้นะคะคุณเมย์ได้แบ่งปันให้กับครูมนนะคะคุณเมย์อยู่ที่นี่นะคะขายด้วย point ค่ะทุกคน <laughs> ครูมนซื้อคุณเมย์นะคะโอเคสวัสดีค่ะคุณพิสมัยคนสวยรวยแสนล้านสวัสดีค่ะ ถูกแล้วค่ะพวกเรามาแบ่งปันกันนะคะตรงนี้นะคะครูมนนะคะมีที่มาที่ไปหมดชุดพวกนี้ค่ะครูมนจะบอกว่าเสื้อผ้าของครูมนนะทุกวันนี้ครูมนได้จาก point หมดเลยครูมนซื้อจาก point มาตอนนี้เต็มหนักกว่าที่เดิมกว่าที่จะเป็นอีกนะเมื่อก่อนก็เยอะแล้วนะคะตอนนี้ยิ่งเยอะใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวครูมนก็เริ่มทยอยเอามาลงแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ เสื้อผ้าของครูมนก็ เยอะมากแล้วค่ะล้นตู้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณเมย์นะคะ เราไม่เจอกันเลยนะช่วงนี้นะคะ ทุกคนมีความสุขค่ะ ทุกคนใช้ชีวิตแล้วเรียบร้อยค่ะ สวยงามมากขอบคุณค่ะนะคะ คือทุกคนมีความสุขเรียบร้อยแล้วที่อยู่ในสังคม barter มันปลดล็อกทุกอย่างเลยนะ การงานมาเลยนะคะ การงานเนี่ยการงานไม่ต้องพูดถึงเลยคุณได้ทำทุกวันอะคุณไปอยู่ตรงนั้น คุณแทบไม่อยากออกเลย คุณรู้ไหมคือครูมนไปอยู่ตรงนั้นนะครูมนแทบไม่อยากออกเลย แต่พอเราต้องออกคือทีมงานโทรค่ะ ทีมงานครูมนจะสมัครแล้วค่ะ เมื่อวานมีคนสมัคร3คนน่ะ เมื่อวานเนี่ยคนสมัคร barter 3คน วันก่อน2คน เมื่อวาน3คนนะคะครูมนก็ค่อนข้างจะ ต้องพูดให้เขาเข้าใจที่สุดเท่าที่ครูมนจะพูดได้นะคะครูมนต้องพูดให้เขาเข้าใจก่อนค่ะ หลังจากนั้นครูมนก็จะไม่ค่อยพูดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวยมากมากค่ะ เนี่ยชุดของคุณเมย์นะคะครูมนจะบอกแต่ครูมนจำไม่ได้แล้วครูเอฟมน F มาเท่าไหร่นะคะครูมนจำไม่ได้แล้วนะคะ มันมีก็คือพูดง่ายๆเลย เมื่อวานนี้มีชุดลาตีครูมนเห็นชุดลาตีเฮ้ยสวยๆมากเลยถ้าเป็นสมัยก่อนนะ ครูมน F กระจายค่ะ เพราะเราต้องออกงานบ่อยนะคะ เดี๋ยวไปดินเนอร์ เดี๋ยวไปนู่นนี่นั่นครูมนก็จะซื้อบ่อย แต่เดี๋ยวนี้ drop ค่ะ drop ไม่เอาเลย ไปเอาอาหารเสริมแทนนะคะ อะไรที่มันจะทำให้ฉันสวยขึ้น ฉันจะกินค่ะ ตอนนี้ครูมนหน้าเด็กลงไหมอะไรที่มันดีๆครูมนอัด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 ใส่ไปเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่เสียดายแล้วมันเป็น point มันไม่เสียดาย แต่ถามว่า point เท่ากับเงินไหมมันก็เหมือนกันแหละค่ะ แต่ความเสียดายมันต่างกัน เพราะ point มีโอกาสเพิ่มมูลค่า แต่เงินมีโอกาสแต่ ลดราคานะคะ เพราะว่าคุณอย่างที่ครูมนบอกตั้งแต่ต้นไลฟ์อะว่าวันนี้เรามี10ล้าน เรามี10ล้าน แล้วข้าว25บาท แต่เมื่อข้าวจานละ50ปุ๊บไอ้10ล้านของเรามันหายไปเหลือ5ล้านอะทุกคนเห็นภาพแบบนี้ไหมนั่นแหละ นั่นคือค่าของเงินมันทำให้เพื่อนๆของเราไม่อยากจะใช้เงินสดซื้อ แต่เมื่อเราไปขายใน point อะขายเป็น point กาแฟ590อะทุกคนแย่งกันเลยนะ แย่งกันเลยนะทุกคน10กล่องค่ะเหมาหมดเลยได้ไหมคะ บางคนนะ แต่ครูมนบอกไม่ได้ค่ะ เอาให้เพื่อนๆบ้างนะคะ เพื่อนคนนึงก็อยากกิน เพื่อนคนนี้ก็อยากกิน ให้พวกเขาได้กินกันแจกจ่ายกันไปนะ เดี๋ยวมีคนใหม่เข้ามาค่อยซื้อเพิ่มนะคะครูมนต้องบอกแบบนี้ค่ะ หน้าครูเหมือนเด็กอายุ18เลยขอบคุณค่ะ คุณไมตาถึงมากเลยใช่ ครูมนจะบอกว่าครูมนน่ะหน้าเด็กลงค่ะ เพราะว่า หุ่นดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าครูมนแบบปล่อยโฟสบายมากแล้วครูมนนอนเร็วนะคะครูมนนอนเร็วขึ้น2 ทุ่มหลับแล้วค่ะ2 ทุ่ม3 ทุ่มหลับแล้วนอนสมาธิหลับเลยนะคะ คือ ธรรมะเยียวยาทุกสิ่งได้ครูมนบอกแบบนี้ครูมนเอาธรรมะเข้าช่วยนะ การช่วยเหลือตัวเองก่อน ต้องเอาธรรมะเข้าช่วยนะ และการที่ปฏิบัติต่อตัวเอง เวลาที่เจอทุกข์ให้เข้าหาธรรมะนะคะ และเยียวยาตัวเองด้วยธรรมะนะคะ และฝึกจิตของเราอยู่กับลมหายใจของเราด้วยธรรมะเช่นกันค่ะ ผลบุญที่มากมายมหาศาลเลยก็คือลมหายใจของเราค่ะ เข้าออกเข้าออกเข้าออกอยู่เนี่ย เข้าออกให้รู้นะคะ หายใจเข้าให้รู้ หายใจออกให้รู้ค่ะ แค่นั้นเองค่ะ แล้วก็แบ่งบุญให้เพื่อนๆของเราไปนะคะ หลังจากนั้นปฏิบัติต่อเพื่อนแบบไหน ปฏิบัติต่อเพื่อนก็คือ1เราต้องอดทนค่ะ ไม่ว่าจะเจอเพื่อนจะรูปแบบไหนก็แล้วแต่ เราต้องอดทนในสิ่งที่เพื่อนเป็นนะคะ และก็คุยกับเขาด้วยความรักและเมตตานะคะทำอย่างไรก็ได้ให้เราไม่ทำไม่เบียดเบียนผู้อื่นดีที่สุดค่ะ ถ้าเราเบียดเบียนผู้อื่น นั่นเราสร้างกรรมโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ วันนี้ สิ่งที่ครูมนคิดว่ามันจะเป็นกรรมในอนาคตครูมนจะไม่ทำเลย การที่เบียดเบียนความรู้สึกของเพื่อนแม้กระทั่งเพียงเรื่องเล็กน้อยครูมนก็จะไม่ทำค่ะ ถ้าอะไรที่เพื่อนรู้สึกว่าเริ่มไม่ดีแล้วครูมนก็จะไม่คุยละเราก็จะรู้สึกว่าเราจะไม่พูดละ เพราะว่าเรารู้ตัวเองค่ะว่าเราเป็นคนแบบไหน เรารู้สึกว่าคำพูดของเราพูดไปปุ๊บเนี่ยถ้าเพื่อนของเราเริ่มอึดอัดหรืออะไรเราจะดีดออกแล้วคือเราจะต้องรู้ตัวเอง ไม่ใช่ว่า พอเพื่อนเตือนนิดเตือนหน่อยนี่ไม่ได้เลยนะนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้อีกนะคะ เราจะต้องเป็นอยู่เหมือนเต่าอะค่ะแล้วเต่าเตอร์ชิงใครไม่เคยฟังไปฟังนะเต่าเตอร์ชิง เราจะรู้ว่าเราควรอยู่แบบไหน เต่าเตอร์ชิงอะค่ะก็คือเราจะมีทั้งหมด 81 ข้อนะคะ ไปดูซิว่า 81 ข้อเนี่ย เราอยู่ในข้อไหนบ้างนะคะไปดูซิว่าไอ้81 ข้อเนี่ยฉันทำครบ 81 ข้อไหมนะคะเนี่ยแล้วเราจะรู้เลยค่ะ เรานะคะจะต้องมีจิตใจนะคะประภัสสรจิตใจประภัสสรก็คืออ่อนโยนนะคะ ไม่แข็งกระด้างนะคะ และก็อ่อนน้อมถ่อมตน คนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะเขาจะมีสัมมาคารวะนะคะ เมื่อเรามีสัมมาคารวะใครๆก็อยากสนับสนุนเรานะคะ แต่ถ้าเราแข็งกระด้างกระด้างกระเดื่อง อวดรู้อวดเก่งนะคะ อวดดีนะคะ ไม่มีใครอยากสนับสนุนเราค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะเราจะอยู่บนโลกนี้ได้แบบง่ายๆ สบายๆครูมนน่ะตั้งใจให้ตัวเองเป็นเช่นนั้นค่ะครูมนจะมีชื่อเสียงด้านดีค่ะ อะไรที่มันไม่ดีครูมนจะไม่ไปนะคะ ถ้าเกิดครูมนไม่รู้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่เมื่อเราตื่นรู้แล้วเราจะไม่ไปนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ครูมนก็เชื่อนะคะว่า ทุกคนเริ่มเข้าใจกันบ้างแล้วแหละเรื่อง Bartersmart ใครมีคำถามไหมคะ ถ้ามีคำถามบอกถามครูมนตรงนี้ได้เลยค่ะ พอจบไลฟ์แล้วครูมนไม่รู้จะมีมาสมัครอีกกี่คนเมื่อวาน3คนนะคะทุกคนนะคะ ตอนนี้ครูมนจะบอกว่าถ้าเราไม่มีสินค้าเราก็ต้องไปแนะนำเพื่อนเพื่อให้เพื่อนของเราได้รู้จักแพลตฟอร์มนี้ค่ะ ขยายเพื่อนแค่ 5 คนเท่านั้นค่ะ เราจะได้มา 500 Big Point นะ 500 Big Point ก็ 1 ล้าน point ใช่นะ แล้ว 1 ล้าน point ช่วยอะไรเราอ่ะ 1 ล้าน point เราช้อปปิ้งก็ได้อ่ะช้อปปิ้งอ่ะกาแฟได้กี่ลังอ่ะนึกภาพไหมกาแฟได้กี่ลังอ่ะถ้า 1 ล้าน point อ่ะแต่ถ้าเราเอาไปเป็น500 Big นะคะ ขึ้นกระดานอ่ะ ถ้าวันนี้500 Big ของเรามีค่า 2,000 ถ้าขึ้นกระดานมีค่า 10,000นะคุณเอา 10,000 ไปคูณ2,000ไปคูณ500 Big สิเอา 10,000 ไปคูณ500 Big สิคุณได้เท่าไหร่50 ล้านเลยนะ50 ล้าน